โอ้โห
โอ้
พร้อมมากเป็นไงคะพี่ปาล์ม
โอ้โห
ทรงผมที่พี่ปาล์มทำมานี่
ได้ไหม
ดึงกระชากไวได้ไหมคะ
พอได้ไหมฮะ
พี่ชายหนูพอกระชากไวมาอยู่วงการบันเทิงได้ไหมคะ
เอ
ได้มี
ได้สไตล์
อ
มีสไตล์มีสไตล์
พี่แอบผมหยิกนะเนี่ยเหมือนกันฮะเหมือนกัน
ป้ายนี้ติดมืออยู่แล้วเออนะคะอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้นะคะพี่ๆทั้งสี่คนตายแล้วเรียกพี่
เออ เออ อะไรอย่างนั้น โอ้พี่พี่
เออ
จ้า
เป็นน้อง
เออ
แม้จะน้องเดือนก็ตาม
อ่า
เออ
ทักทายกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่ทั่วประเทศก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนเผื่อว่าอ่ะบางคนอาจจะเปิดมาวิตายแล้ววงใหม่หรือเปล่า
ครับ
ใครเล่นอะไรตำแหน่งไหนนะคะเดี๋ยวทักทายกันก่อนค่ะอืม
สวัสดีครับ
เอาก่อนเลย
ผม ที เอฟ หก หรือว่าทีวงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ
ซิงเกิลก่อนเล่นกลอง
อืม
ครับ
ซิงเกิลนี้
ซิงเกิลนี้เล่นกีตาร์
อ้าวอ๋อมีการสับเปลี่ยนด้วยเอา
อ่า
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
เรามาที่มาที่ไปนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอิดนะครับอิด เอ หก นะครับก็อิดวงการบันเทิงนั่นแหละนะครับเล่นเบสครับผม
ยังเบสเหมือนตำแหน่งเดิม
ครับผม
โอเค
ไม่มีใครยังไม่มีใครมาเล่นตำแหน่งนี้
ค่ะอ่ะด้านหลังค่ะ
สวัสดีครับ ผมออฟวงการบันเทิงครับผม ก็เล่นกีตาร์ตำแหน่งเดิมครับ
ตำแหน่งเดิมค่ะ
สวัสดีครับผมแม็กครับ ตอนนี้ย้ายมาเล่นโทรมานาครับ
เอ้ยตายแล้วค่ะอังกะลุงไหมคะเดี๋ยวหนูจะเล่นเป็นอังกะลุงให้
เล่นคีย์บอร์ดครับ
เล่นคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ด
ครับผม
ค่ะอืม
อ่า
มีการสับตำแหน่งพี่ปาล์ม
ครับผม
งั้นถามพี่ทีก่อนละกันว่าทำไมถึงเปลี่ยนตำแหน่ง จากเล่นกลองแล้วมาเล่นเป็น
ที่จริงเขาเอากลองไปจำนำครับ
อ๋อเลยไม่มีฝึก
ไม่มี
ใช่ครับ
ข้อมูลดีนะฮะ
ปล่อยปล่อยกันตั้งแต่คำถามแรกเลยนะ
ใช่ครับพอดีกลองได้ได้ราคาดีก็เลยไปปล่อย
เออ
ไม่ใช่ครับ
โอ๊ย นี่หนูเชื่อจริงไหมเนี่ย
จะเรียกตัวเองทำไม
พอดีว่าซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นเพลงช้า
อืม
เน้นการร้องมากขึ้นครับ ก็เลยอยากจะโฟกัสการร้องมากขึ้นเลยเปลี่ยนเป็นกีตาร์เพื่อจะได้โฟกัสได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าแฟนคลับจะได้เห็นหน้าหล่อๆของพี่ด้วยใช่ไหม
อ่า
อ๋อเพราะปกติอยู่ตำแหน่งแนวหลัง
ใช่
อ๋
อ่า
ใช่ครับ
อ
พี่มองไม่ค่อยเห็นทีเลยตอนดูใน เอ็ม วี อ่ะหน้าก็เล็กๆอยู่หลังกลองอีกต่างหาก ดีแล้วครับเดี๋ยวมาอยู่ข้างหน้าบ้าง
ครับผม
ตอนสมัยที่เป็น เอ เอฟ หกนี่เราสนิทกัน
คิดการ์ดให้หาได้นะครับ
โอ้ยเกลียดกันจะตายครับ
ไม่ครับไม่ไม่คุยกันครับ
พี่ยก
นั่นไงล่ะ
อันอันไหนเดี๋ยวนะอันไหนคือเรื่องจริงเหรอ
การ์ด ยกป้ายไฟอะไรได้
ทีเขาสวยกว่าอะไรประมาณนี้
อันนี้ไม่รู้อะ
ไม่หรอกคือโดยรวมสนิทกันอยู่แล้วนะครับเพราะด้วยความที่รุ่นหกเป็นรุ่นที่มีจริงๆมีผู้ชายแค่ห้าคน
อ๋อ อืม
นะครับรวมรวมกริดด้วยนะครับแล้วก็ ออกก็กริด
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
เดี๋ยวอย่า
โอ้ย
อย่านะกริดเนี่ยเขา stay tuned อยู่รายการเราตลอดนะเขาดู
ถูกต้อง ระวัง
อย่าเมา
ดูอยู่หรือเปล่าดูอยู่หรือเปล่ากิจดูอยู่หรือเปล่า
เออนะคะ
กิจเป็นกิจเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง ที่ เอฟ หก
อ๋อแต่กิจโดนไปอยู่วันทูดีโซไงเขาเลยเหลือสี่คน
อ่าใช่ แล้วด้วยความที่แต่ละคนก็คือชอบชอบร้องเพลงเล่นดนตรีกันอยู่แล้วเท่านั้นเองครับก็เลยเป็นที่มาของการ
อืม
รวมวงกัน
เป็นที่มาของการรวมวงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยออกวันนี้เป็นการสัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการแยกย้าย
อืม
ครับ
คือยังไงครับ
อ่ะ
ใครจะไปไหนนี่เนี่ย
เออ
ให้คนให้คนจะไปแหละเล่าก็ได้
คือ ซิงเกิลนี้ติดเวลาไว้ใช่ไหมครับ
สรุปพี่ทีจะตอบ ไม่ไม่ทีก็ได้ไม่ทีก็ได้
เออเอาวิธีเล่าได้วิธีเล่า
คือแต่ละคนก็หลังจากทำซิงเกิลนี้เข้ากับความหมายเพลงด้วยว่าเราจะหยุดเวลาของวงเราไว้ชั่วคราวเพื่อที่ว่าหลังจากปล่อยซิงเกิลนี้เสร็จแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ที่ถนัดของตัวเอง
อืม อืม
อย่างอิดก็ไปศึกษาต่อ
อืม
ใช่ครับ
อยู่เรียนที่ไหนคะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปเรียนต่อประเทศอังกฤษครับ
Oh hello yeah that's right
ชอบ
Good job วันนี้พี่วอเชอร์
อ่า อ่า
ไปเรียนคณะอะไรคะพี่
ไปเรียน เอ็ม บี เอ Marketing ครับ
อ๋อเรียน marketing
อ๋อ
ใช่เรียนต่อปริญญาโท
อ๋อปริญญาโทเลย
กลับมาก็บริหารวงต่อ
เออ
ใช่
บริหารวง
ดีเลย
บริหารเงิน
อะไรอย่างนั้น
แล้วแล้วคนอื่นๆล่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นเองแต่ได้ส่วนแบ่งอย่างนี้นะ
เออ แล้วแล้วคนอื่นๆก็ยัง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 อยู่ในวงการบันเทิง
อ่า
ไปไปทำอะไรกันมีการแยกย้ายไปทำโปรเจกต์อะไรกันไหมคะ
ก็ อย่างแม็กใช่ไหมครับก็จะเป็นเล่นละคร
สุดหล่อ
อืม
ตอนนี้ก็มีละครเวทีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ผมก็ซ้อมย้ายมาซ้อมละครเวทีอยู่ครับรักเธอเสมอ
รักเธอเสมอ The Musical พี่ปามซื้อบัตรหรือยัง
เดี๋ยวซื้อครับ
เขาเพิ่งซื้อเฟรม
ก็นี้ก็ชัดเจน
เออ
ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่ไม่
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อเพราะพี่
นี่เดี๋ยววันนี้ไปดูเฟรม
พี่ซื้อเฟรมไปหมดตัวแล้วครับ
โอ้
เออ
ค่ะ
เฟรม เอฟ แปด เหรอ
เฟรม
โอ้
โอเคนะ
ช่วยโปรโมทน้อง
เป็น The Musical
ใช่โปรโมทน้องเด็กขอนแก่นเหมือนกันน้องเฟรมเด็กขอนแก่นเหมือนกัน
เออ
ลองพอลองพอ
นี่แต่พี่ซื้อนะเฟรมอ่ะนี่ดูฟรีครับไปดูฟรี
ครับ
นอกสื่อใช่ไหม
เอาอย่าลงครับอย่าลง
อุดหนุนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ หนูก็ช่วยสนับสนุน เดี๋ยวจะซื้อไปดูอีกรอบเออ
เออเออเราเราซื้อไปดูเรื่องนี้กัน
เออ
อ่า
โอเค
มีแน่นอนครับเป็น สามสิบ เพลงของพี่ดี้ธิติพงศ์เอามาทำเป็นเรื่องราวแล้วก็มีเทคนิคจากการตามแสงสีเสียงงาน
อืม
ทรี ดี วิดีโอ mapping แบบว่าฉากลานไอซ์สเก็ต
โอ้ อย่างนี้เราเล่นไอซ์สกงไอซ์สเก็ตใช่ไหม
เออครับ
โอ้โห นี่ ไปเล่นหน้าพระที่นั่งเลยหรือเปล่าคะเนี่ยที่บอกว่าฉายจากศูนย์วัฒนธรรม
เล่นที่ศูนย์วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
อืม
แล้วก็มีออฟกับทีครับก็จะเป็นพิธีกร
อ๋อ พิธีกรอะไรพอจะบอกได้เลยไหมคะ
เนี่ยครับรายการ Music Gang ครับ
อ๋อ ไม่ ไม่นั่งเลย ได้เลย
นั่งเลยนั่งเลยไหม
ไม่ไม่คือรายการเราเนี่ยมันต้อง
เล่นกีตาร์มา
เออ หัดอูคูเลเล่ก่อน
ฉันว่ากลับมานั่งเถอะ
ไม่คือ
สงสารเขา
รายการเรา
ยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
พี่ทีพี่ทีทำได้รายการเรามันต้องหญิงชายคู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เจริญออกกับพี่ฟาร์มแล้วเป็นพี่ทีพี่ออฟเข้ามาแทนที่กัน
ตายตายตาย
เออ
พี่เจริญจะรู้ตัวอะไรไหมเนี่ย
ไหนลองเซ็กเลยเหรอครับ
ลองซิลองลอง
ลองอ่ะพี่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 ทีสัมภาษณ์ต่อเดี๋ยวเหลือพี่ออฟเหลือพี่ออฟอ่ะ
หรือเป็นผู้หญิงให้ก็ได้นะ
แนวเพลงเพลงนี้แนวแนวเพลง
เฮ้ยฟังพิธีกร
โอเคโอเคอ่ะ
แนวเพลงซิงเกิลใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
อ๋อ ก็ดีครับผมซิงเกิลใหม่นี้เป็นแนวเรื่องของอารมณ์เยอะครับผมแล้วก็
อารมณ์อะไรบ้างครับ
อารมณ์เยอะคือหมายความว่า
อารมณ์เสีย
ใส่อารมณ์ไปกับเพลงเยอะครับเพลงนี้นะฮะ
ทีอย่าเกรงอย่าเกรง
เออ
มามาเปลี่ยนเปลี่ยน
กลับกลับเถอะ
ไม่พี่ปา
เฮ้ยอะไรเนี่ยโห
พี่ปาบอกนั่งนานๆกลัวเสียตำแหน่งจริงๆอ่ะแล้วสรุปพี่ดีกับพี่ออฟทำอะไรแบบรายการอะไรเอ่ยพอจะบอกได้หรือยังคะ
อย่างของออฟ
เอาผมเอาก่อน
อ่ะก็
อืม
จะเป็นโปรเจกต์รายการอาหารเหมือนเดิมครับ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นเป็นรูปแบบใหม่
อืม รูปแบบใหม่ติดตามได้ที่
ครับ เอ่อผมยังอยู่ในช่วงการการคุย
พูดคุย
เตรียมงานอยู่
การประชุม
อ่าเตรียมงานนะคะพี่ทีอะคะ
ใช่
ของพี่ของพี่ทีก็จะทำรายการทูปลุกปัญญาครับ
อ๋อ
โอ้โหดูวิชาการเหมือนกันนะ
ครับผมแล้วก็ นิดนึงครับเป็นรายการให้สาระความรู้
เออ
อืม
ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
เฮ้ยผมทำด้วยนะ
อ๋อ
อ่าแม็กด้วย
อันนี้จัดคู่เขาเลยครั้งแรกเทปแรก
จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันครับ
อ๋อพี่แม็กก็ทำด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อพี่แม็กก็ทำด้วย
ครับแล้วก็มีรายการท่องเที่ยวซึ่งกำลังตัดต่ออยู่ครับ
อืมโหแต่ละคนนี่แย่งอาชีพคุณทั้งนั้นเลยนะคะพี่ฟัง
นี่เขามีปฏิทินปลายปีด้วยนะครับ
ปริญปลายปีคือ
อ๋อล้อเล่น
อ๋อของช่องที่ถ่ายกันใช่ไหม
ถ่ายกับช่องอยู่หรือเปล่า
อ่ะก็รอติดตามกันได้เออทีนี้มาถึงซิงเกิลหยุดเวลาดีกว่า
ครับผม
ครับ
อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงช้าเนื้อหาเป็นยังไงคะ
หยุดเวลาไว้ใช่ไหมครับหยุดเวลาไว้เป็นเพลงคือคือตอนแรกเนี่ยพวกเรา
อืม หยุดเวลาไว้
หลังจากที่ทำซิงเกิลแรกไปปีที่แล้วใช่ไหมครับปีนี้เราเราก็คุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะว่าเพลงต่อไปเราอยากทำเพลงช้าเพราะโดยส่วนตัวทุกคนเป็นคนชอบร้องเพลงช้ากันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้าเพลงช้าเราจะพูดถึงอะไรก็นั่งก็คือได้ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ๆตั้งแต่ที่บริษัทรวมถึงพี่โปรดิวเซอร์มาตลอดว่า
ครับ
อืม
นี่แหละเพลงนี้คือเนื้อหาที่เราต้องการสื่อสารกับคนฟังเป็นการพูดถึงเรื่องของเหตุผล
อืม
ผมเชื่อว่าการกระทำของทุกๆคนมีเหตุผล การที่คู่รัก จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีเหตุผลหมด
อืม
ไม่ใช่ว่าเหตุผลอาจจะเป็นการมีมือที่สามเหตุผลอาจจะเป็นไม่ชอบกันแล้วเหตุผลอาจจะเป็นเบื่อหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างมีเหตุผล การที่คุณสมมติถ้าความสัมพันธ์ของคนสองคนผู้หญิงบอกว่าฉันจะไปด้วยเหตุผลนี้
อืม
ผู้ชายบอกว่าเราเข้าใจว่าคุณมีเหตุผลที่จะไป
อืม
แต่เหตุผลของเราคือไม่ว่าจะนานแค่ไหนเราก็จะหยุดเวลารอคุณมา
โอ้โห ว่าที่นักศึกษาปริญญาโทค่ะ
เออ
ไม่ได้มีวิชาการมาก
ก็เลยก็เลยเลยเป็นการพูดถึงเรื่องของเหตุและผลครับผมเท่านั้นเองเพราะผมเชื่อว่าคนฟังทุกคนมีประสบการณ์ร่วมได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดแค่กับความรักอย่างเดียวมันเกิดกับการที่คุณอาจจะจาก
อืม อืม
คนที่คุณรักในแง่ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายว่าเขามีเหตุผลของเขาเช่นด้วยวัยด้วยอะไรก็ตามที่จากไปไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกดีๆทุกอย่างประสบการณ์ที่มีคุณค่ากับเราเนี่ยเราหยุดมันไว้กับใจเรา
อืม คือคือฟังแค่ว่าหยุดเวลาไว้น่าจะเป็นเพลงที่พี่ๆอ่ะต้องการจะแต่งมาเพื่อหยุดไว้ช่วงหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้น
ใช่
อืมก็น่าลึกซึ้ง
เหมือนวงเราครับก็คือว่าถ้าปิดไปปุ๊บเนี่ยเราก็
ดีไหมคะ
รู้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
อาจจะดีเล็กๆครับแต่ว่าอิดนี่ก็จะเป็นคนแบบเหมือนเป็นหลักในวงแล้วก็
เขาจะแบบว่า
ตัวใหญ่
อยู่ใน
ตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่
เป็นคนแบบว่าคอยแบบว่าจัดการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคอยดูเรื่องคิวเรื่องจัดการทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซื้อข้าวซื้อน้ำทุกอย่าง
ดูแลเพื่อนขึ้นห้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
เยอะไป
เยอะไปอ๋อคือเป็นพี่ใหญ่
เออไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวเราก็กลับมารวมกันอีกได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือ
ให้ ให้ให้อิดทำตามอะไร
ใช่ครับ
อืม
แล้วแล้วทุกคนอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันจะสื่อกับพวกเราเพลงนี้คือต้องการจะบอกว่าทุกๆคนทั้งสี่คนมีเหตุผลของตัวเอง ด้วยอาจจะด้วยโอกาสด้วยจังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนได้จับเรื่องนี้บางคนได้จับเรื่องนั้นแต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เราทำด้วยกันเป็นประสบการณ์ดีๆเราก็อยากหยุดเวลาประสบการณ์ดีๆไว้และถึงเวลาถ้าทุกคนจังหวะชีวิตเหตุผลกลับมาทำให้เจอกันเมื่อไหร่ เราก็ปล่อยเวลานั้นเดินต่อ
เฮ้ย
ตอนแต่งตอนแรกไม่ได้คิดขนาดนี้ เมื่อกี้ที่นั่งในห้องนั่งคิดอยู่
เออแฟนแฟนแฟนๆชอบไหมครับหยุดเวลาไว้พร้อมไหม กูเสียงแค่นี้เองเหรอ
พี่ปาล์มอย่าไปเหวี่ยงสิ
เขาซึ้งกันอยู่ครับพี่
ใช่
เออ
ซึ้งอยู่เออไม่คือพี่แม็กก็เพิ่งทราบความหมายเหมือนกัน
เออ <laughs>